บัรถือจักบาทอาตัวสงสัยบัตรทองคืดน,น้ำผู้สาวหลายนะบางส่วนจะใบถืออยู่นะนี่บางพีเราก็เป็นน้ำสาวต่ว่าไม่กินเยอะนั่นแหละจะบบถือยถอยูน่ะยนะมีแต่หางแดงทั้งหมดหางขาวแต่ของเฮาเท่านั้นแหละโอกมีดใหม่ได้ฝากดูได้มีดใหม่เลย กับได้สบายดีเลยสวัสดีไปพี่น้องบดสุขุสุคนยินดีต้อนรับสู่สองมาทถมนานาเก่าทุกคนเลยสบายดีย้มคำคำทุกคนประมาณมงหามงทวนเลยนี่ใกล้ที่คำนะตอนนี้เขาได้อยู่ป่ามือที่สองทคนเลยแต่กับมือแรกเขารว่าหมานอยู่ทางพอพากันได้เห็นทุกคนเลยเห็นตัวหนึ่งแต่สำหรับมือนี้พระได้หมานอย่างทุกคนมือนี้นะ เป็นรถรุ่นกันว่าจีหมันนี่คนนี้ฐานทิงมน้นออกไปไว้แล้วหาเรารัดแรงมานนี้ฝนยาตกแล้วคนนี้แล้วก็มันทีตกกันแบบกันยังผูจากเลยออกแคมไปแเราฝนห้ำรถคนนี้กันไป,นไปนทางกันคนนี้ เรามาทางปลายรถายเลย บวกแต่เก่ามันบวกเก่ามัน ตกนี่แหละคนโอ้ยกระจอนเบกไก่เคียมัมนกระตเตน้ะมันอยู่ไก่มกเมนกระจอนซัมโอ้ยพลาดเละดูเลโอ้ยเคียแเมนกระไนน้องที่มกระตนะ มันอยู่ไก่เลยคนนะึงมันมืดแน่มันคุม,มนในดงมืดเวรคักฟาดแม่กระจอนกระจอนยามนี้มันอยู่ปุนเล อะไกินเป็นนะมดทเนเใครก็บ่ได้ใครก็เมื่อเป่านะ,อะรอไปรอมาแตยังมืดทุเนเลยมันหามงหกมงยง,งเลยคนนี้อาจจะเลาะหากับแขมมแล้วบานนี้พอจะไปเน้นหาแลา้วกันตอนเด็กอรุณพอตอนเธแงันบ่ค่อยยาพ่อย่ตอนเด็กไปหากานันอีก คำคำรถไถไปได้มาเสียงรถไถมาตุกตุกต e e ุกมาพอดีมาฮอดแคมกับพอดีม uh ืดจนเลยเกือบมืดนม่ทางเมื่อยตะเลาะไก่บบพ่อได้กระจรตัวหนึ่งคนเลยคิโลเมตรกระแตมันมืดดำดำคูมุมคูมุมไตขอนไมลิรีบไปแม่าแม่เแหละวะ ไปเบิองเบืองกี้กี้กับจอดโอ้ใครเนะจอดกับยาวเนี่มันมันเลยไปตะก,กินเดูวยวมาฮอกับพบริบทะทงไมกับมาฮอกระพริบก็ได้ดาย,ยางหานันป๊ดปืดมาคิดว่าไปหามด้วยานดอกเมื่อย่างคนน่ะหนึ่งเหลือต่ทางทีมงานเอาสองคนคนเลยในพานมาสองในพานบาเผ็ดกระเบาสอนถ่ารุ่นน้ำเพลเนินบปเลยคนเลยอนเยี่ยมานยัง ในพานเทาก็เมื่อยแหงนอนลาลอยอขนาดยอมนะพ่อจ็คโต้เมื่อนี้นะยิ่งสามสิบยิบ่งสิบบาทจ็คโตบะถือจักบาทอ่าโตโอ้เสียบบัตรทองคืดน้ำผู้สาวหลายนะบางส่วนจะเบอร์ถือนี่นะเออเพิง่งเพิ่็เป็นน้าสาวแต่ว่าได้กลิ่นเยอะนั่นแหละจะบะถือนี่นะแต่เก่าบอ่อยพลาดนะนี่นในพานใหญ่คนนี้แน่นอนในพานคำสอนนี่จัดไปจักโตในพานมื่อนี้นะแต่ตัวนึ่งมื่อนี้ ตัวหนึ่งป่ <ừ. S 1> oh. อโอ้ประมาณไม่ได้เลตัวหนึ่งคนนะไ,ะ,ะ,ะได้แดงปะป๊าบไว้ได้คนใดได้นี่ของแท้นี่ของแท้ได้หนังหยาบไดบึกนี่ของแท้หนังหยาบรูดน้ำไม่ได้หนังกับว้าดอกเขาก็แต้มหนึงเขาก็ได้สบแหลมสบแหลมขอนะ ีแต่ฐานในพานไงเขาเผ็ดโหดานพนันเลยเป็นเถยื่อหอยติ้วพนันเราเอาเราวันเราจะไปหอยติ้วเราเอาเลยบินโดยสายพนันจากแหล่มองเราว่ามองเราเคยเห็นหมูดุเท่านั้นนะแล้วกเ,เ,เห็น,นเขาก้อนมัน ต้องดูดโดยท้องอพอดีอะบะเพ็ดกับมหอดพอดีคนเลยถือว่าทางทีมงานมาครบไปเลยนี่จ่ทาโมเาข่าสุกไปแล้วเขาใหยู้ให้กินเขากินน้ำบะเพ็ดมันมากับหมานได้กับลอกกับหอกอีถือว่ามีแต่พูหมานนั่นคนเลยเขากับหมานเท่ากันเราก็ได้ลูกมัน <laughs> กระจอน <laughs> เหี่ยวเป็นกระแตเห็นมืดเห็นหงงเห็นดำขมุ้งขมุ้งฟาโรดวะฟาโรดเบิ้งวบนศพแหลมเดือดซ้ำคำเพลงมียิ่งเล้ยทางทีมงานทำหมานเป็นหมานคนหนี่มีแต่หางแดงที่มดหางขาวเจ้ของเฮาเท่านั้นแหละอันนี้หางแดงคนหนึ่งเธอใครแน่ใครก็บโมีแนวกิน โอ้โหยหมอเขาของกระู้ผมนานสุกมันฟิวนิดหน่อยหนึ่งปัดยาโนดเปร์ะเส็จอายเลยจะนอยกบพอสวยเลยคนเนี่ยนอนหลับคักขนาขนา,ขนาดก็ได้ <c oughs> <c oughs> ยืนพื้นดินมีแต่หมดสวยเข่ามือหมองสวยใส่ตักใส่ตีบเลย เนี่ยตัวเราเภทจีก็หอกตัวนี้มือเนนประเภทบ่เป็นเซฟไหมเนี่ยนะเฮ้ยเจ้าแรดเป็นเซฟเลยคอยกับเขาบ้าอันตัวนี้จี้บ่เออจีบไปไว้ตะคอยไปฝักกันจีบไว้จีบเป็นเซฟน้องเจ้าแรดเป็นเซฟลองมีใหม่เลยโอ้มีดใหม่ได้ฝากดุได้มีดใหม่เลยมันเพื่อน้อไปได้กตัวใหญ่ โอ้ได้สำนี่ก็บ,บุญแล้วนะลืมเอา้าใหญ่ามากาอันเห็ดอันขัวกระหอกทุกคนมาเนี่ยนะเมนูขัวกระหอกก็ เตากันคนนี้ตำแจวใส่ขวบกรอกฟักอบไปเปลยกันอบ นี่หยาบเนานะต่ำไม่ยช่เหลกเริดี คือเกาขั่เขวเห็นมเวนเนยมมอแรงเนยขั่ขวก็รอกมืออื่นเนี่ยจะกิขั่วยังมือนเนี่ย <c oughs> <c oughs> นี่มันจะดีแต่รถรถลิฟ <c> ต <oughs> ์มันดีหน้าขเขาดีขั้นหน้าขเขา ขวมส,ขสุกซก่อนเรอไมออน้ำใสอ้นแะน้าแล้วกัยางยังได้ผลนี่ไเออตัวยังกัยังได้ผลเลยพวกเขาไปทิมได้ผลม,ม,มันทิ่มน,น,น่อยเสีดอกรีผลตัวนี้กับยาง คนก็หอกหอมโดนเลยเยวันดีวามีทีครบนเยอะหนาจะสุกแล้วคนเลยมัคคาเทีกสุกระโบไวเท็นี่เทนอยกระโบเน่ยชุกบ้าว่าเดีหากระฝดตรียเทนอยก่อน ขักัก่อนซีมก็จะหน่อยจางเค็มมีแต่แซบกับแซบ่บมาเลยสีมือไม่คยตกคนเลยขัดไปเลยพอพอพอ อย่งนี่เยียงนิ่เๆียง้หอมเว่ยหอมกุ๊กกุ้มปุ๊กปุมาท่งไม้ลูกหรือป่าดีนะมีเซฟมานำเซฟตลอดเซฟตลอดเซดตลอดมาทำอเลยเซฟ มากมาทุกคนเลยเขงเขาอมก,กันเขาแรงมานี่ยครัอบอลกะฮอลน้ำหลายๆจังหน่อยได้บ่บ่คัมส่วนเราหมักสดน้ำมีแห่งเพราะว่าทางทีมงานมันเมื่อยแหงยางเลาะคนนี่เบิดมือเบิดเวิน,ออน,น,นหึงไปเลยอยังไรเนาะใครกินแต่ยังโชคดีและยังได้พอเสนีห์ผลได้ได้กินนี่นะใครก็กลิ่ก่อนจำแจวได้จำเจลจำเจลเดี๋ยวอะไรได้

เามักหอยพรมกูะเหมูให้เห็นว่าเอาเจอไปเียงตึ้มมบนนึงได้ทางหลองตูโหว่งนี้อะอืมเขาจากงานเมื่อไรเพิ่งไปเมื่อแลไปอืนี่นะ เราขึ้นหน้าเขาให้มีไก่แล้วไกท่ทใช่ไหมล่ะมีผู้น,นอนกี่คนบ้างที่นนบ้านขอรเห็ดนด้วยตัวบ้างเราอยู่ใกับไก่ห่างกันหะ่างกันหลังจากพาเกิ่งเขากินน้ำอินกับนั่งพักผ่อนประมาณซาวนาทีทุกคนเลยเอาเหงแนม่มนินนะเนื่องจากอ่อนเพียเปียวลอยเลยเ <laughs> ลาะหลาย บจะไปหาลกาูกก้านเองคนนี้กระทนเลยไปกับเพาะเพชคือเก่าพอบระเาเพชประเหต์กลุมไม้ว่ามีหอยเห็นกินว่ะแล้วก็เป็นหอยเก่าหอยใหม่ยมังบราจาักได้เพื่อหอยใหม่ก็มีว่ะไปเบิ้งแต่มันที่เข่าบ่มันเข่าก็นใช่าโอเคทีคนนี้ขันบเข่าก็กลับมานอนไปเป็นไเป็นเราลุ้นนํากันคนนี้ที่เจอาบาห่ากันมาหอด้วยคนนี้หอยเห็นกิน่นคนนี้ มืัอนี้หนาจังมันบุกเขาบทงมันมนี่หรือว่ามันเหมือนแต่เพาะหอยไม่กินลายขนาดน่ะตัวนี้มาเกลือเลยนะหอยมากระตับกระตับกินน้อนนะเห็นไหมจะเห็นหอยเขียวมันนะนี่หอยเขียวมันกัดนี่เห็นหอยเขียวมันได้นี่เห็นในใยได้เขียวใยขนาด้น หอมหอมเออมัน huh. นี่กินอยู่ได้เังไดมเมื่อคืนนี่ยเนี่นะมันเครือมันจะสูง uh huh. เครือมันจะสูงเลยนะ uh huh. ตัวนี้ใหม่ๆตัวนี้กันนะ เต็มดินเลยนะโอ้มันกินแปแล้วทูแล้วแสบนี่นะโอ้ยหมากดิกบกระมีน่ะนีะ่มอมเมสหมากเป็นสุกขักกระมีนี่หม,มากดิบแปนในเมียนเพื่อนเลวนี่เห็นนนหอยเขียวแล่นะ สูงเนาะโเห็นแต่ป่ายู่เขาก็ยังเขาเดึกเห็นไหมยี่สิบเอ็ดโมงบ่เนี่ยมึงรับมันดี้กันนี้เลยเธอมากับฟาวาคนนี่หอยกินนไม่หอยกินหนาจะกินเบิดเมื่อคืนนี่ หอยมากระตับนะกล่องพูนอยู่ถือว่าเกี้ยงเลยคนเ EN. บือเหลือมีแด่จะพากาเลาะการกลับก่อนคนพอเลาะมาไก่เติบละเมืเ่อยนะพากเลาะการกลับหานอนท็อกพรก่อนอื่นเผาละเศร้าจะเศร้าอีกเฮ้ย <_ pace> มาหอดที่พักกันคนเลย ันดังไฟขางมันนอนคนนี่เ mm. ว่มันหนัก,กนตอนเด็กมามันหนาวคนนียลืมผู้หุ่มก่านมัน,นเลยไฟมาาันดังขังๆนี่ บุตอนนี้ก็หอดที่พั์ก็ทุกคนเลยหานอนทักพรก่อนมัเนี้นะมีแต่มือ่อื่นเศร้าพ่นแหละคอยไปหารับเศร้าคนเลยเมื่อนเศร้าไปมองไม่คนรถลงทั้งเติมมัเน,นี้นะทั้งเหนือมวยไปรละบ๊วยอย่างคนเลยจะลงทั้งเตนนิมออคนละเมื่นคนเลยอ่ะเปแต่จสำหรับคลิปนี้กันจะได้ปิดเป็นตอนนี้ขอบอกใจบุษบุษทุกคนขับชมคลิปจนจบอกอนาคตอนาเจอไหมทุกคนเลย Tak kini bye, sampai di.